เชิญพี่น้องชาวไทยจะพาไปดูลู่ทางร่ำรวยทำอะไรถึงจะไปได้สวยวิธีคนรวยมันต้องมีคำพีร์อยากเป็นเศรษฐี ต้องมีคัมภีร์วิถีรวยเอารวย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 
สินเจ้า
สวัสดี สวัสดีค่ะทำทำไมทักภาษาอะไรคะเนี่ย
เอาไปเวียดนามมาไงก็อินเตอร์หน่อยตอนนี้
อ๋อนี่ทักเป็นภาษาเวียดนามเหรอ
ภาษา เอ อี ซี ภาษาเวียดนาม Xin chào แปลว่าสวัสดี
อ๋อใช้ได้ทุกเวลาเลยใช่ไหมคะ
เออ ใช่
แต่ว่าถ้าจะทักทาย
เช้าสายบ่ายเย็นอืม
จะทักทายคนอย่างคุณกำภูนะคะให้ทักว่าเจ้าองค์
จอง
เจ้าองค์
โอ้เห็นผมเป็นท่านชายเลยเหรอ
ไม่ใช่ค่ะเจ้าองค์นี่ก็คือสวัสดีค่ะท่านผู้ชายที่สูงอายุ
อืม
อื ม <laughs> อืม
แล้วสาวสาว
ไม่มีค่ะไม่ต้อง
สาวไม่มีอายุล่ะ
ไม่ไม่ต้องไม่ต้องค่ะไม่ต้องมาพูดนะคะ
อืม เออก็ได้มาหลายคำเหมือนกันนะเออ
อ้าวทำไมต้องมีภาษาเวียดนามด้วย
อย่างอย่างคุณอย่างเงี้ย
เออ
อือหือ เนี่ยอย่างเงี้ยเขาเรียกอะไร
ก็เรียกผู้หญิงสวย
แดบหลำ
อุ้ย
แดบหลำ
เฮ้ย
ภาษาเวียดนาม
แปลว่า
แปลว่าสาวสวยแดบหลำอ่า
อ๋อ
เวลาเราไปซื้อของนะฮะเวียดนาม
ค่ะ
เออเราจะถามว่า ราคาเท่าไหร่
เออใช้คำว่าอะไรคะ
บ่าวเยี่ยว
<laughs> เบาเยี่ยว
ฮะ
เบาเยี่ยว
เหรอเอาแล้วถ้าสาวเหี่ยว
เออ
ฮะมีสาวเหี่ยวไหม
เบาเยียวนะคะแต่ว่าถ้าจะขอบคุณนะคะก็ใช้ง่ายๆเลยว่ากามัน
เออ กามเอิญ
อืมลิงก์กันนิดนึงกามัน
อืมเอางี้ดีกว่า
นะ
นะฮะไหนๆก็ไหนๆแล้ววันนี้ที่พูดเรื่องภาษาเวียดนามเพราะว่าเรามีเมนูภาษาเมนูเวียดนามไม่ใช่เมนูภาษา
ค่ะ เมนูอาหาร
เมนูอาหารเวียดนามมาโชว์นะฮะแล้วไม่ใช่โชว์อย่างเดียวโอ้โหรีบมาเลยใครอยู่ใกล้ๆห้องส่งนะครับมาดูเลยฮะมาดูเลย
ค่ะ มี มีจำกัดนะคะนี่เล
อ่าปาปาปามปามนี่
ย โอ
สวยงามอลังการนะฮะ
้ พร้อมกับเจ้าของร้านนะคะสวัสดีค่
ครับสวัสดีครับส
สวัสดีค่
ะพี่
วัสดีครับ
ะ
น้อยหนามาพร้อมกับใครคะชายหนุ่มรูปงาม
ค่ะสวัสดีค่ะ แฟนค่ะ
อ๋
อื
<chuckles> แฟน
อ อุ้ยนี่แต่งตัวยังกันนัดกับคุณรัชนีเลยเนาะ
ม ค่ะ
ค่ะ
สีเหมือนกันเลยอ่ะ
ค่ะ
ผิวยังเหมือนกันด้วย
อุ๊ย
อืม
โอ้
<chuckles>
อืม
โอ้โหไม่น่าเชื่อ
คุณเหมานะอ่ะ
ความพิเศษของเขาเรียกอะไรฮะอาหารที่เห็นบนบนโต๊ะเนี่ยฮะพี่พี่พี่หน่อยพี่หน่อยใช่ไหม
พี่น้อยนา
น้อยหน่าค่ะ
พี่น้อยหน่าฮะ
ค่ะ มันเป็นเมนูเพื่อสุขภาพนะคะ
อ่า
ค่ะเขาเรียกอะไร
เป็นอาหารฟิวชั่น
ฟิวชั่นเพื่อสุขภาพ
ค่ะ ใช่ค่ะ
มีชื่อไหม
สลัดเวียดนาม
สลัดเวียดนาม
อ๋อเป็นสลัด
ค่ะหรือเมี่ยงเวียดนาม
เมี่ยงเวียดนามก็ได้
ใช่ค่ะเพราะ
เมี่ยงเวียดนาม
เรียกสลัดเวียดนามก็ได้
ใช่ค่ะ
ภาษาเวียดนามเขาเรียกว่าอะไรรู้ไหม
อะไรคะ
อันเนี้ยตัวเนี้ยแต่บ้านเราเราเรียกสลัดเวียดนามไง
ไม่รู้ค่ะ อ่าภาษาเวียดนามเรียกอะไร
ค่ะ
นั่นน่ะสิ
เอ้า
ก็
<chuckles>
ถามไง
คืออะไรพันพันอะไรสักอย่างปอเปี๊ยะประมาณแนวแนวนั้นไหมคะปอเปี๊ยะสด
เออ เอ้ยปอเปี๊ยะก็คนละอัน
ใช่ ค่ะ
มันคนละอันอีกอันนี้เรา
มั้ง
แต่ใช้แป้งเวียดนาม
เออ
อันนี้เราใช้แป้งเวียดนาม
เรามาประยุกต์หรือว่าไปสูตรของเวียดนามเลย
ใช่ค่ะมันเป็นอาหารฟิวชันระหว่างเวียดนาม
อ่า
ญี่ปุ่น ยุโรป อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ผสม
ความพิเศษ
โอ้
ผสาน
ของอาหารชนิดนี้อยู่ตรงไหนฮะ
ความพิเศษ
พี่น้อยหนาครับ
ความสดของผักนะคะ
ความสดของผักจะ
อืม
ใช
เห็นว่าผัก่นี่แบบอลังการท่านผู้ชมดูหน้าจอนะครับผักเขาแบบ
ค่ะ ผักใบใหญ่ใบใหญ่
น่า น่าทานมาก
ค่ะ
เป็นผักฝรั่งใช่ไหมคะ
ค่ะ
ๆเออเดี๋ยวขอ
ใช่ค่ะผักออร์แกนิก
เอาเราใช้มือหยิบได้เลยใช่ไหม
โอ้โห
ได้เลยค่ะ
คนเวียดนามเขาก็กินมือไหม
ได้เลยนะ เอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะฮะเพราะว่าเขากินอย่างนี้จริงๆนะครับท่านผู้ชมฮะ
อืม ค่ะเดี๋ยวให้ดูไส้ก่อนสิ
อ่านี่ไงก็จะให้เห็นว่า
มีอะไรคะพี่น้อยหน่า
อันนี้
ในคำคำหนึ่งเนี่ยนะฮะด้านนอกสุดเลยคืออะไรครับ
แป้ง
แป้งค่ะแผ่นเมี่ยงใช่ค่ะ
อันนี้แป้งนะฮะเป็นแผ่นแป้งทั่วไปหรือแป้งเวียดนาม
เวียดนามแป้งเวียดนามเลยค่ะ
โอ้เหนียวหนึบๆนะ
ที่เราห่อเมี่ยง
ค่ะ
เออ
อะนะ
ใช่ค่ะ
แล้วข้างในแป้งล่ะฮะเป็นอะไรครับ
ก็เป็นผักออร์แกนิก
เป็นผักออร์แกนิก
อ่า เป็นเขาชื่ออะไรคะสีเนี้ย
Red Oak ค่ะ
Red Oak
red oak
ใช้
ใช่ค่ะ
นะฮะ
Green Oak ก็ได้ใช่ไหมนี่ไง
เออ
ใช่ ค่ะ
Green Oak
แล้วอะไรฮะเหลืองเหลืองส้มส้ม
ใช่ Smoked Salmon
smoked salmon
ใช่
ปากปากปลา
แซลมอนรม
รมควัน
แซลมอนรมควัน
เหรอ
อ
ใช่
โ
ื
ค่ะ
ม
อ้นึกนึกว่าปากปลาแซลมอน
smoke
ค่ะ
ครับเออ
อะไรอ่ะ
แล้วก็จะมีแตงกวาแตงญี่ปุ่นนะคะ
ฮะ อืม ฮะ
อืม
แล้วก็แครอทค่ะ
แครอท
แครอทแตงกวาเท่านั้นเอง
ใช่ เท่านั้นเอง
ที่เป็นส่วนผสมอยู่ในนี้
ใช่ค่ะ
แล้ววิธีรับประทานนะครับท่านผู้ชมครับหลายท่านอาจจะไม่เคยทานเลยเดี๋ยวผมจะปฏิบัติการทานให้ดูมันเป็นเรื่องที่ต้องใช้ความสามารถเฉพาะตัว
จริงเหรอ <laughs> อย่าโม้เยอะ
คือ อ่ะจริงๆนะถ้าไม่มีความสามารถนี่นะ
มันมันทำไมมันชิ้นใหญ่หรือว่ามันยังไงคะ
ครับ ทานยังไง
มันใหญ่
ใช่
<laughs> มันต้องหนึ่งคำหรือกัด
ใช่
กัดแล้วลุยหมดเลยนะพี่
แล้วแต่เลยค่ะ
วิธีการก็คืออย่างนี้ใช่ไหม
โอ้โหจิ้ม
ใช่ค่ะ
จิ้มอย่างนี้เลยนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
อือ
ทั้งอันเลยนะคะ <laughs> อ้าว ลองบอกซิว่าอร่อยไหม
มาก
<laughs> เอาจริงอร่อยไม่อร่อย
อร่อยมาก
<laughs> ทำไมต้องทำคำใหญ่ขนาดนี้นะพี่น้อยนะ
อืม อืมเต็มปากเต็มคำจริง
ก็ถ้ามันคำเล็กมันจะ
โอ้
อา ใช่ค่ะ
มันเต็มปากเต็มคำ
ใช่ค่ะ
มันสามารถกัดได้ไหม หรือว่าเอาชิ้นกว่านี้ได้ไหม
ได้ค่ะถ้าผู้หญิงก็จะกัด
มันจะอร่อยไหม
ค่อย ๆ กัดแล้ว
มัน
ทำไมที่
ก็จิ้มอะไรอย่างเงี้ย
มีมันมีรสเผ็ดมาจากอะไรฮะ
อะไรนะคะ
น้ำจิ้มป่ะ
รสเผ็ดมาจากอะไร
อันนี้ ใช่ มันเป็นสูตรของทางร้านเรา
น้ำเขาเรียกน้ำสลัด
ครีมซีฟูดอันนี้ใช่
ครีมซีฟู้ด ซีฟู้ดมันต้องมีพริกอยู่แล้วถูกไหมคะ
ถูกต้องค่ะ
อืม
นี่มันจะเพราะฉะนั้นก็
อ๋อ
ครีมซีฟูด
เลยต้อง
มันจะอยู่ในในน้ำจิ้มใช่ไหมฮะ
อ่า
ใช่ค่ะ
แต่ว่าพริกจะไม่อยู่ในตัวนี้
อืม
ไม่อยู่ค่ะ ไม่อยู่
อืมเป็นอาหารสุขภาพจริงนะสำหรับคนที่นิยมสุขภาพแต่เห็นน้ำมีหลายน้ำเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้ซีฟู้ดใช่ไหม
ครีมครีมซี
ที่ผมทานไปเมื่อ
ครีม
ฟูด
สักครู่
ครีมซีฟู้ด
ครีมซีฟูดค่ะ
อืมทีมซีฟู้ด
สีจะออกขาวๆ
ครับแล้วอันนี้ล่ะฮะ
อันนี้ใหม่ล่าสุด อันนี้จะเป็นโชยุน้ำใสค่ะ
อะไรนะ
โชยุน้ำใส
โชยุน้ำใส
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูนะสีสีน้ำสลัด
ครับ
คือพิเศษอยู่ที่น้ำน้ำสลัดเนาะ
อ่า
ใช่ค่ะ
นี่นะฮะ
ใช่ค่ะ
อันนี้โชยุนะครับอ๋อน้ำจะใสๆเนาะ
ใช่ ใช
ตอนแรกผ่มนึกว่าน้ำข้น
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูตรงนี้
อันนี้เป็นน้ำใส
อันนี้ก็ต้องใช้ความสามารถพิเศษอีกเหมือนกันนะฮะท่านผู้ชม
ก็ได้ ค่ะ
ค่ะ
ครับเราอ้าปากกว้างๆ
โอ้ <laughs> เป็นไง
อร่อยมาก
<laughs>
อืม
เดี๋ยวแต่ละคำนะโอ๊ย
เต็มปากเต็มคำจริงๆนะนี่
<laughs> คือสองคำอิ่มไหม เนาะ
นี่ผมไม่ผมจะกินครบมันงาม
<laughs> พอแล้วไม่ต้องพูดไม่ต้องพูด
ค่ะ
เดี๋ยวนะโซยุเนี่ยจะถ้าดูจากขวดนะคะหยิบขึ้นมาให้หน่อยค่ะคุณเหมาคะขวดไหนโซโซยุ
น้ำใส
เอาตัวนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืม
อ๋อสีดำๆนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
อ่ะอันนี้ล่ะ
ถัดมาเป็นสีเขียว
สีนี้
วาซาบิค่ะ
ๆโอ้โห
อุ้ย
อันนี้แหละ
วาซาบินี่ต้องใช้ความสามารถพิเศษ
โอ้ย มีขึ้นจมูกกันแน่นอนเชิญค่ะ
ฮะ
เชิญคุณคำภู
นิดนึงค่ะ นิดเดียว
เหรอ
ไม่เยอะใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ไม่เยอะ
อุ้ยน่าจะมาเยอะๆเนาะเขาชอบ
อืม นี่ฮะ
อ่า
นิดนึง
วาซาบิอุ้ยอุ้ยมันมันเยอะไปหน่อยหรือเปล่า
<laughs> ไม่ค่ะ
ฮะไม่นะ
จิ้มซะเขียวเลย
ไม่ค่ะ
ไม่นะ
ค่ะ
อ่า อืม เป็นไงคะ <laughs> มีน้ำไหมทีมงานขึ้นจมูกเหรอ
อืม
อ๋อขึ้นจมูกสมอง
อืม
ปี๊ดเลยใช่ไหม
ปี๊ดเลยอ่ะ
มันมีวาซาบิใช่ไหม อืมคุณผู้ชม
นิดนึงค่ะ
กระเด็นกระดอนนี่ ปิดย้ายกระเด็นลงนี่นะจะกินต่อรังเกียจ
สุดยอดอร่อยอร่อย
อร่อยอร่อยใช่ไหม
น้ำอร่อยทุกอันเลย
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมถ้าถ้าคุณกำภูบอกอร่อยคืออร่อยจริงๆเขาไม่ใช่คนโกหกว่าเดี๋ยวผิดศีลห้านะคะเพราะเขาบวชเรียนมานานแต่ทีนี้เดี๋ยวเราคอยดูว่าเราจะทำธุรกิจกับคุณพี่น้อยหนายังไงบ้างเนาะ
อืม อืม อืมอืมอืม
มาที่น้ำสุดท้ายไหมสุดท้ายยังคะ
ยังค่ะ
ยังนะคะแต่สีเหลืองๆ
มัสตาร์ดค่ะ
เอ้ามัสตาร์ด
อืม
มัน ต่างจากสีเขียวๆยังไงอะคะ
อัน อันนี้จะเป็นของญี่ปุ่น อันนี้จะเป็นของยุโรป
อ๋อ
อืม
อ๋อมัสตาร์ดเชิญ
อ่า
โอ้นี่ออกพอแล้ว
ค่ะ มันต้องครบพี่กำภู
พอเจอนี่เข้าไปก็อืมอบอวนไปทั้งสมองแต่สว่างเลยนะ
เอาเอาเหอะ ไม่อันนี้อันนี้ไม่ขึ้น
เมื่อกี้ง่วงๆนี่หายง่วงไปเลย
อะไรนะ ไม่ขึ้นไม่ขึ้นไม่ขึ้นค่ะ
ขึ้นจมูกไหมไม่ขึ้นอันนี้ไม่ขึ้นอ่ะ
อืม
แต่ตัวที่ขายดีที่สุด คือโชยุ
โชยุนะฮะ
โชยุ
ครีม
อันนี้
ครีม
ใช่ค่ะ
อันนี้สีเปลี่ยนไปนะ
ค่ะ
คือมีทั้งหมดกี่น้ำ
อันนี้ อันนี้เป็น Thousand Island
ทาวซัน
ทัศนอแลน
ใช่
อืม
เป็นหกละ
อันนี้สำหรับเด็กนะคะ
เออ
สำหรับเด็ก
อันนี้โชยุจะเป็นตัวที่ขายดีที่สุด
เออขายดีที่สุดแล้วนี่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 
ค่ะ ค่ะ
ซีซ่าค่ะ
ซีซ่า
อ่า
ค่ะ
โอ้เรียกว่าทั้งหมดเนี่ยพี่น้อยหน่าทำมากี่น้ำสิบน้ำเห
สิบนาม
สิบน้ำนี่เลยนะ
รอฮะ
ใช่
คะ
โอ
ค่ะ
้
ใช่ค่ะ
นี่เลยนี่เลยค่ะ
อันนี้บรรจุเป็นขวดแบบนี้เหรอฮะ
ใช่ค่ะ อันนี้หน้าร้านจะมีจำหน่ายด้วย
อ๋อนะขายหน้าร้านชื่อว่า
อ๋อ
ใช่
พันหอม
ใช่ค่ะ
เออเนี่ยน่าสนใจนะคะเราก็ซื้อเฉพาะตัวนี้ก็ได้ถูกไหมคะ
อืม ครับ
ใช่ค่ะ
แล้วเวลาจำหน่ายก็ทำเป็นกล่องแบบนี้
อ่า
ใช่ค่ะ
จำหน่ายใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
เซตหนึ่งมีกี่คำครับ
สิบชิ้น
สิบคำแล้วก็มีน้ำ
ใช่
กล่องเท่าไหร่
เท่าไหร่ครับ
ห้าสิบบาทค่ะ
ห้าสิบบาท
ใช่ค่ะ
อิ่มเลยนะเนี่ย
อิ่มค่ะแทน
อืม
ปุ๊บ
อาหารได้หนึ่งมื้อเลยนะคะ
เออ
บางคนอาจจะสงสัยว่าอุ้ยทำไมมันแพงจังเลยไม่มีข้าวสักหยิบเลยอะมันแพงกับอะไรอะคะ ไม่มีข้าวคือเนื้อก็ไม่เหมือนกับเออเนาะ
อืม ต้นทุนของวัตถุดิบ
อืม
เหรอคือผัก
ค่ะ
ผัก
ผักด้วย
ผักนี่กิโลเท่าไหร่พี่เดี๋ยวนี้
ตอนนี้กิโลละร้อยห้าสิบค่ะ
โอ้
อืม
ผักออร์แกนิกนะคะที่เป็นผักฝรั่งเขา
ใช่
คือเน้นความสะอาด
เรียกปลูก ปลูก
Green
เลย
ออร์แกนิก
oak Red oak
นะฮะ
อืม
ของเราเราทำเป็นธุรกิจแฟรนไชส์ด้วยใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วเราขายแฟรนไชส์ยังไงพี่หน่อยฮะ
สองหมื่นห้าค่ะ
สองหมื่นห้าพันบาทได้อะไรบ้าง
ได้ป้ายนะคะ แล้วก็สอนม้วน
อืม
ป้ายพันหอม
อืม
ใช่ค่ะ
แล้วก็สอนม้วน
สอนวิธีการม้วนให้
อ่าแล้วไงอีก
แล้วน้ำสลัด
แล้วก็มีน้ำสลัดให้ ยี่สิบ กิโล
น้ำสลัดยี่สิบกิโล
ถ้าหมดจากนั้นแล้ว
ค่ะแล้วก็ ก็สั่ง
อ๋อสั่งแล้วซื้อเพิ่ม
สั่งจากเรา
ใช่ค่ะ ซื้อ
อืม
อ่า
ซื้อเพิ่มบางตัวที่หมดไป
ครับแล้ว
อืม
กิโลละร้อยห้าสิบ
พวกวัตถุดิบล่ะฮะอุปกรณ์พวกปูอัดเอ่ยพวกเอ่อ
อย่างนี้ค่ะ ไส้กรอก
อันนี้เราแนะนำที่ซื้อหรือว่ามาซื้อกับเราก็ได้ใช่อ่ะ
อะไรอ่ะ อ๋อและลำแหล่ง เราไม่ได้ส่งให้นะ
ส่งให้ด้วยอะไรเงี้ย ถ้าเขาไม่มีเวลาซื้อเราซื้อให้แล้วแต่
อืม ครับ
อืม
เออนะฮะ
ค่ะ
อ่า
อันนี้มีอะไรบ้างคะ อันนี้ข้างใน อันนี้เป็นอะไรนะ
ค่ะ
ไส้
ไส้ค่ะ อันนี้จะเป็นไส้ค่ะ
เขาเรียกไส้เนาะ เดี๋ยววันนี้คุณเหมาจะทำอะไรให้
ค่ะ
อ่ะโชว์ทำให้ดูหน่อย
ดูคะ
จะ
ฮะ
โชว์ทำให้ดูค่ะ
ทำให้ดูครับ
วิธีการเพราะว่าคนที่ซื้อแฟรนไชส์ไปเนี่ยก็อาจจะต้องม้วนให้มันสวยงามแบบที่
อืม
มืออาชีพเขาม้วนมานี่เขาม้วนได้แน่นปักเลยนะฮะท่านผู้ชม
ยากไหม
เนี่ยเห็นไหม
ไม่ ไม่น่ายากเนาะ
ไม่น่ายากค่ะ
คือมันดูเหมือนไม่ยากนะแต่ถ้าไม่เป็นเนี่ยมัน
อืม มันเสีย
มันจะขายไม่ได้แล้วมันจะไม่สวย ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
เออ
มันจะมีเวลาของมัน ถ้าม้วนช้าแป้งก็จะติดเขียง ถ้าม้วนเร็วแป้งก็จะไม่นิ่ม
อ่า
มัน
อ๋อเห
นั่น
ก็จะดีดตัวออกใช่
รอ
มันหยุดแป้งก็สำคัญ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
พี่น้อยหน่าอย่าขู่กันสิ
สำคัญ ไม่ได้ขู่ค่ะ
อ่า
จริง
เรื่อง
ตอนนี้
เหรอ
จริง
เรา
ไม่น่าจะ
จริงค่ะ
ทำมากี่ปีแล้วฮะ
ยาก
สี่ปีแล้วค่ะ
สี่ปีมีคนซื้อแฟรนไชส์ไป
อืม
มากน้อยขนาดไหนแล้ว
อ๋อของน่ะเพิ่งจะเริ่มขายแฟรนไชส์เมื่อก่อนนะขายเองตอนนี้ก็มี
อ๋อ
อ๋อ
ประมาณ
เอาลงแช่เลยค่ะ
เกือบสิบสาขา
ครับ อ่าคุณผู้ชายทำไปเลยนะฮะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
นี่คือแป้งนะคะ
พี่เหมาทำเลย
แป้งแผ่นที่ยังไม่แช่น้ำอ่ะ
อันนี้แป้งนี้เราเราส่งให้ลูกค้าไหมใครที่ซื้อแฟรนไชส์
ส่งค่ะ
ส่งแป้งให้นะฮะ
ใช่ค่ะ
อืมแป้งนี่ใสมากเลยเนาะ
เอา เอาแช่แค่นี้เองเหรอคะ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ปั๊บแค่นั้น
แล้วมันจะนิ่มเหรอคะ
นิ่มค่ะแค่ผ่าน
นิ่มครับ
เออ
น้ำนะคะ
แค่ผ่าน เขาเรียกไม่ได้แช่นะผ่านน้ำ
ไม่ใช่ผ่านน้ำ
เหมือนตอนกัมพู
อืม
ที่กัมพูตอนเช้าๆอ่ะ
อ่าครับ
ที่บอกว่าไปผ่านน้ำ ผ่านน้ำอ่ะ
โอ้ถ้าใช้อาบน้ำไม่ทันก็เดินผ่านเอาประหยัด
เออ
โทษนะคะ
น้ำด้วย
ค่ะ
ครับอ่าว่าแต่แต่ไส้นี่ใช้หลายอย่างนะอันนี้อันนี้
ผัก
ของเรามีทั้งหมด สิบสองไส้
สิบสองไส้แต่ว่า
ใช่ค่ะ
อืม
ไม่ได้รวมไปในในชิ้นเดียวถูกไหม
ใน ไม่ไม่ค่ะไม่
ก็แยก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 ขึ้นอยู่กับลูกค้าว่าเขาชอบไส้แบบไหน
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
หรือใครที่ซื้อแฟรนไชส์ไปสามารถประยุกต์ไส้ได้มากกว่าเป็นยี่สิบสามสิบไส้ได้ไหม
ได้ค่ะ
ก็เอาไปประยุกต์
ใช่ค่ะ
อาจจะไส้หอยกาบไส้
เอ้ย
อ่า
กินแปลกมาก
คุณอย่าไปใช่ไหมมีความเป็นไปได้ไหม
ไส้หอย ไส้หอยแมลงภู่
มีความเป็นไปได้
หอยแมลงภู่
mussel ตัวใหญ่ๆหอย
เออเออนะ
อืม
อาจจะขยับราคาขึ้นไปได้อีกใช่ไหม
ค่ะ
lobster อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
เออไส้ล็อบสเตอร์ว้าว
<laughs>
นะฮะ
มันจะไม่กล่องละแปดร้อยเลยเหรอ
อ้าวก็แล้วแต่ไงนี่
อุ้ย ทำไวมากเลยค่ะ
นี่มืออาชีพเขาทำปั๊บปั๊บปั๊บวางวางเห็นไหมฮะเออ
เออ
อยากทานไส้อะไรครับ
อุ้ย
ฮะ
อยากทานไส้
เอาแซลมอนดีกว่าแซลมอนชิ้น
เออ เอา
เออ แซลมอนแซลมอน
หนึ่ง
เอาแซลมอนแซลมอนอ่า
แซลมอนแพงดีชอบ
เออ
อืม
เออ
แซลมอนเราก็จะวางแซลมอนนะคะแล้วก็จะใส่ผักชีลาว
แซลมอน มีมีคนสั่งกุ้งด้วยค่ะ
เอาเอาไส้กุ้งไส้กุ้ง
ไหมมีด้วยเหรอไม่มีไม่มี
อ๋อไส้กุ้งไม่มีครับ
ไส้สาหร่ายทะเล ไส้ทูน่าอ่ะ
อาทูน่า
เออ
ทูน่า
อืม
แล้วก็หมูยอ
อ่า
หมูยอ มีมี
หมูยอหมูยอ
มีพลายกระซิบมาไส้อะไรคะพลายคะ อะ
อ่า
อะไรก็ได้เร็วๆ
พี่บุ๋มพี่บุ๋มมาได้ข่าวว่าลดความอ้วนไม่ใช่เหรอ
พี่บุ๋มปนัดดา เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs>
อืมขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยพี่บุ๋มนี่มามามา
เรียนเชิญ
เนี่ย
มาเลย
ค่ะ
เสน่ห์ของไส้แซลมอน
เรียนเชิญ
อืม
นะคะ เราก็จะใส่ผักชีลาวด้วยนะคะ
นะครับ
อ๋อ ผักชีลาว
นี่
อันนี้มันจะได้กลิ่น
ใช่
เอาเหรอ
ใช่ค่ะ
อันนี้เรามาประยุกต์เองหรือว่าอินเอ่อที่ที่เวียดนามเขาก็มีผักชีลาวอย่างนี้อยู่แล้ว
ใช่ เราประยุกต์เองค่ะ
อุ๊ย พี่กัมพูแป้งมันติดกันเองนี่ไม่ได้เอากาวทาเลยเหรอฮะเดี๋ยวนะม้วนๆปุ๊บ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 
อ๋อ เดี๋ยวนะฮะ
ใช่
เออนะแป้งเขาหนึบจริงๆนะ
แป้งแป้งก็ติดกันเองเลยเออ
เนี่ยแน่นอ่าเชิญพี่บุ๋มเลยนะฮะ
เชิญค่ะ
ครับ
ดูสิคะอ่า
นี่ ชอบทานไหมฮะอาหารแบบนี้
ดิฉันเป็นดารารับเชิญด้านเรื่องของกินในช่องเก้าของเราเนี่ยนะคะค่ะ
เขาชิม
อันนี้ไส้อะไรบ้างเนี่ยคุณใส่อะไรมาบ้างเนี่ย
อันนี้
Smoked salmon
สโมกแซลมอน
smoked salmon
แล้วมันต้องจิ้มมันต้องแบบอะไรไหม
เออ อะไรก็ได้นี่น้ำน้ำ
ซีฟู้ดครีมค่ะ
สารพัดน้ำเลยครับนี่
อ่ะน้ำอะไรมั่งคะ
ครับเออนี่เลยฮะอ้าวอ้าว
น้ำฮะ
เอาอันนี้ดีกว่านี่อันนี้เขาบอกขายดีสุด
ครับครับ ครับ
อันไหนมั่งเนี่ยอันนี้คุณเหมาะอะไร
อันนี้เหมาะกับซีฟู้ดครีม
อ่าอันนี้อ๋อซีฟู้ดครีมนี่เลย
นี่อ๋อมันต้องมีเหมาะด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอเค
อืม
อ่าเชิญเลยค่ะเดี๋ยวดูนางงามกิน
ครับ
ไม่ตัดซะหน่อยเหรอคะ
ผักสลัด
ปกติเขาต้องตัดแบบนี้นะ
นางงามเขาไม่กินตัดค่ะเขากินทั้งแท่ง
เออไม่ไม่ต้องตัดก็ได้โอ้โห
อ่านี่นี่นี่อุ้ยตายโอ้ย
ครับนี่ อ่า
อืมยังไงก็สวย
เออคำใหญ่ขนาดนี้ยังกินให้สวยได้นะ
เออเห็นไหม
อืม ครับ
มันก็กัดได้ไม่หกนะ
เออ
ค่ะค่ะ
อืม
อ่าแนะนำนิดนึงสำหรับคนที่อยากจะซื้อแฟรนไชส์ไปเนี่ยแนะนำสถานที่ว่าควรจะไปขายที่ไหนยังไง
เออร้านตรงไหนดี
นะฮะตามห้างไหมหรือว่ายังไง
กลุ่มเป้าหมายเราอยู่ที่ ออฟฟิศ
อ่า
อ้าวเหรอ
ที่มีผู้หญิงเยอะๆ
คนทำงานออฟฟิศ
เหรอ
ผู้หญิงเยอะๆ
แบงค์นะคะ
อ่า
นี่สินค้าผู้หญิงเหรอคะ
แบงค์ ใช่ผู้หญิงจะ diet
ผู้หญิงชอบไงใช่ไหม
อ้าว ไดเอ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ทคุมน้ำหนัก
แล้ว
เออ
ใช่ค่ะ
ผู้ชายจะกินของหนัก
ไม่อ้วนใช่ไหม
ไม่อ้วนค่ะตามโรง
คือเขาบอกว่า
ๆไม่คือไม่อ้วนไป
พยาบาล
อ่า
กว่านี้ใช่ไหมคะ
อาหารไม่อ้วนไปกว่านี้เพราะว่าเขาบอกน้ำหนักเนี่ยนะคะจะต้องควบคุมต้องทานอาหารให้ครบห้าหมู่ไม่ใช่คือ
ไม่อ้วนไปกว่านี้
อืม
ตัดแป้งไปเลยนะมีบ้างเล็กน้อย
เอออ๋อ
ใช่ค่ะ
ต้องให้ครบ
อ่ะ
อืมอืมอืม
ออฟฟิศ นะคะผู้หญิง
อืม
ครับ
เยอะแล้วยังไงอีกคะ
ตามโรงพยาบาล
โรงพยาบาล
เออ
ค่ะ
เออคนป่วย
อาหารเพื่อสุขภาพ
ใช่ค่ะ
อืม
ครับ
ค่ะ
ค่ะราคาอย่างกล่องหนึ่งเนี่ยห้าสิบบาทเนี่ย
อืม
ห้าสิบบาท
กำไรกี่เปอร์เซ็นต์คะพี่
กำไรอย่างแฟรนไชส์จะถ้า volume เยอะ
อืม
จะได้ห้าครึ่งหนึ่งห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครึ่งครึ่งเลย
ครึ่งครึ่งเลย
ต้อง volume ด้วยนะคะ
ต้อง ต้องวันละกี่กล่องคะถึงจะอยู่ได้
อ่า ครับ
กำไร
วันละกี่กล่องเหรอคะ อย่างถ้าแฟรนไชส์ก็ประมาณ
อืม ร้อยได้ไหม
แปดสิบร้อยร้อย
แปดสิบร้อย
ประมาณแปดสิบร้อยนะฮะอ้าวท่านผู้
ยี่สิบ
อ่า
ชมที่อยู่ใกล้ๆนะครับอยากจะลองชิมดูนะฮะหรืออยากจะมาคุยเรื่องธุรกิจก็มาที่ห้องส่งสี่ได้เลยนะครับที่
ราคาพิเศษเนาะ
ค่ะ
ตึกอาคารอำนวยการของเรานี่แหละครับอ้าว ช่วงนี้นะฮะเดี๋ยวจะบริการลูกค้าที่มาแต่ว่าจะพาท่านผู้ชมไปที่ลพบุรี
ค่ะ
ด่วน
ไปดูอาหารที่น่าทานอีกอย่างหนึ่งขึ้นชื่อของลพบุรีมากๆนั่นก็คือปลาส้มฟาก
เออ
เอาใหม่สิ
<laughs>
ปลาส้มฟาก
ก็ปลาส้มนั่นแหละค่ะ
เชิญนะเชิญครับแป๊บเดียวฮะ
ค่ะ
พูดให้เป็นเสมือน